คือซองผมให้คุณแม่ไปหมดแล้วอะครับพี่รู้
งั้นดอนก็ต้องทำอย่างอื่น งั้นดอนต้องทำท่าหมา แล้วก็เห่าแบบหมาให้พี่ดูหน่อย
โฮ โฮ
ดอนยังเข้าไม่ได้นะลูกดอนอ่ะต้องผ่านด่านของแม่ให้ได้สักก่อน
พี่ผู้การครับดอนขอซองหน่อยครับ
ได้จ้ะ ดอน แม่ก็จะมองจากซองเงินของดอนนะว่าดอนอ่ะรักเคที่มากหรือรักเคที่น้อยแต่ถ้าดอนอ่ะรักเคที่น้อยแม่ก็ไม่ยกลูกสาวให้หรอกนะ แต่เอ๊ะหรือว่า
หรือว่าอะไรครับแม่
<laughs> ดอนไม่ต้องให้ซองเงินแม่ก็ได้นะแต่ดอน แค่มาเรียนรองเท้าแม่ให้สะอาดสะอาดแม่ก็อาจจะยกลูกสาวให้ก็ได้นะ
งั้นผมให้เป็นซองเงินดีกว่านะครับ
งั้นก็เร็วๆสิรวยแล้วอย่าขี้งกไม่งั้นก็ไปแต่งงานคนอื่นไป
นี่ครับแม่ผมให้หมดนี่เลยครับ
ก็แค่นี้แหละชักช้าลีลาอยู่ได้ไปไปไปเข้าไปหาเคที่ไปอยู่ในห้อง
ขอบคุณครับแม่
จ๊ะเอ๋ ใจเย็นๆสิครับน้องเขย ยังเข้าไม่ได้นะครับต้องเอาซองมาผ่านด่านนี้ไปก่อน
คือซองผมให้คุณแม่ไปหมดแล้วอะครับพี่รู้
ถ้าดอนไม่มีซอง งั้นดอนก็ต้องทำอย่างอื่น งั้นดอนต้องทำท่าหมา แล้วก็เห่าแบบหมาให้พี่ดูหน่อย เอาแบบหมาจรจัดกระจอกกระจอก พี่อยากเห็น แต่ถ้าดอนทำไม่ได้ ดอนก็ต้องเอาซองเงินมาให้พี่อีก100 ซอง โอเคปะ
ไม่ดีหรอกมั้งครับพี่รู้
ถ้าน้องดอนไม่ทำ ก็แค่เอาเงินมา พี่มีตัวเลือกให้น้องดอนแค่นี้แหละ โอเคปะ
ทำแบบนี้มันไม่แรงเกินไปหน่อยเหรอคะคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ผู้กันแต่ถ้าเพื่อเคที่อ่ะ ดอนทำได้ครับ
ดอน แกแน่ใจนะว่าแกจะยอมเป็นหมาเพื่อผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
ครับพี่เก่ง ดอนทำได้ครับ ห้อง
ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยนะได้แกเป็นลูกเขยสั่งอะไรก็ทำได้หมดสั่งให้เป็นหมาก็ยังทำได้เลย
ฉันยอมใจแกจริงๆเลย งั้นฉันอนุญาต ให้แกเข้าไปหาเคที่ได้ เข้าไปสิ ไป นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ จะเอาน้องสาวพี่กลับบ้าน มันไม่ง่ายไปเหรอดอน
ใช่ ไหนรถที่ดอนจะซื้อให้เคที่ล่ะ เอากุญแจรถมาก่อน แล้วเงิน1 ล้านบาทล่ะ เอามาให้กับเคที่เดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่เอามาให้เคที่ไม่แต่ง
อะไรกันนะเคที่ เราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าวันนี้ ดอนจะเอาเงินมาให้ก่อนเป็นค่าสินสอด600,000 บาท ส่วนเรื่องรถอ่ะพอจบงานแต่งเราทำงานเก็บเงินแล้วค่อยไปซื้อไม่ใช่หรือไง ทำไมวันนี้เคที่ถึงพูดแบบนี้ล่ะ
อ๋อ ค่อยซื้องั้นเหรอ แกคิดว่าฉันอะจะยกลูกสาวของฉันให้แกฟรีๆไงดอน
ใช่ นี่แกเห็นน้องสาวฉัน มีค่าแค่เงิน600,000 บาทหรือไง ค่าน้ำนม ที่แม่ฉันเลี้ยงจนกว่าน้องสาวฉันจะโตอีก จะให้ฉันยกเคที่ให้ เพื่อแลกกับเงินแค่นั้น ฉันไม่เอาหรอกนะ ถ้าแกจะแต่งกับเคที่ แกต้องเอารถกับเงิน1 ล้านบาทมา
คุณแม่ครับ พี่รู้ครับ เราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอารถกับเงินสดมาวันนี้ก็ได้มั้งครับ
ใช่ค่ะ แม่กับพี่รุรอก่อนได้ไหมคะ ยังไงดอนเขาก็ไม่ผิดสัญญาเรื่องรถกับเรื่องเงินหรอกนะคะ
ไม่มีก็ไม่ต้องแต่งแค่นี้แหละ
พี่เก่งครับ ดอนขอยืมเงินซื้อรถหน่อยได้ไหมครับ งานแต่งของดอนกับเคที่จะได้ผ่านไปด้วยดี นะครับพี่เก่ง
ก็ได้ งั้นพี่ยืมล้านหนึ่งนะ
พี่ด้วย พี่ช่วยล้านหนึ่งนะดอน
ขอบคุณมากนะครับพี่เก่งพี่ผู้กัน ถ้าผมเอาเงินมาให้แม่เรียบร้อยแล้วผมพาเคที่ไปได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนดอน แล้วบ้านล่ะ แต่งงานก็ต้องมีบ้านนะ ถ้าไม่มีบ้านเคที่ก็ไม่แต่ง
ใช่ ถ้าแกไม่ซื้อบ้านหลังใหม่ฉันก็ไม่ยกลูกสาวฉันให้แกหรอก
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับแม่ ยังไงน้องเขยผม ก็ต้องซื้อบ้านให้ได้แน่ๆ ขนาดให้มันทำหมาจรจัดโง่ๆมันยังทำได้เลย
นี่ พวกแกสามคนหยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ ป้าคิดว่าลูกสาวป้ามีค่าเป็นล้านเลยหรือไง หน้าตาแบบลูกป้า คืนละ1,500ก็ว่าแพงแล้ว ทำตัวอย่างกับลูกเป็นกะหรี่ เอาลูกมาหากิน หรือต้นตระกูลป้าก็เอาป้ามาหากินเป็นกะหรี่แบบนี้เหมือนกันฮะ
ใช่ นิสัยสันดานแบบเนี้ย ผมไม่แต่งแล้ว
ดอน พี่รอดอนพูดคำนี้มานานแล้ว ดอนลองคิดดูนะ ว่าดอนคบกับผู้หญิงคนนี้ ดอนได้อะไร แล้วดอนเสียอะไรไปบ้าง
โอ๊ยดอน นี่มันกับข้าวบ้าบออะไรเนี่ย รสชาตินี่กับน้ำล้างตีนอะ นี่ก็เหมือนกัน คนทำที่สมองคิดหรือเปล่าเนี่ย ว่าหมายังไม่ไปทานเลย ทุกคนทนกินเข้าไปยังไงอะ คิดจะอ้วกนี่อาหารคนหรืออาหารหมา ดอน ถ้าเคที่ย้ายมาอยู่บ้านดอนอะเคที่ขอย้ายไปห้องพี่ผู้กันนะ ดูสิ ห้องก็ใหญ่มากเฟอร์นิเจอร์ก็สวยอะเคที่ชอบ
ได้สิ ถ้าเคที่ชอบพี่ยกให้
อีกหน่อย ถ้าเคที่แต่งเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ผมว่าต้องมีอะไรสนุกสนุกทำอีกเยอะแน่เลย
ช่างเถอะเก่ง ยังไงดอนเขาก็เป็นน้องคนเล็กของเรา อะไรที่ยอมได้ก็ยอมไปเถอะ เพื่อความสุขของน้อง
ผมต้องขอโทษพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ ต่อไปผมจะบอกเคที่ให้เคที่ทำตัวดีๆกว่านี้นะครับ เคที่ เรื่องแต่งงานอะ ที่บอกว่าจะซื้อรถให้ เดี๋ยวหลังแต่งงานเราค่อยว่ากัน ค่อยซื้อนะ
อืม ก็ได้
จริงๆนะเคที่ ขอบคุณมากๆนะที่เข้าใจดอน งั้นเดี๋ยวดอนไปเตรียมผลไม้อร่อยๆให้เคที่ดีกว่าเนาะ
ถ้าฉันยอมให้เป็นแบบนั้นฉันก็โง่สิ ฉันกับแม่เตรียมแผนเอาไว้แล้ว ถ้าไม่ได้เงินไม่ได้รถ ฉันไม่แต่งหรอก
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเป็นแม่ภาษาอะไรขายลูกกิน พี่ก็เป็นผีพนันส่วนน้องก็ทำตัวเป็นกะหรี่ น่าสมเพช
ใช่ เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ คนที่เห็นแก่เงินถึงขั้นขายลูกสาวกิน
ผมนี่ตาบอดเลยจริงๆ ที่ยอมคบผู้หญิงหน้าเงินมาตั้งหลายปี วันนี้เป็นวันที่สบายใจที่สุดที่ได้เลิกกับผู้หญิงทุเรศทุเรศแบบนี้สักทีก็ดี ที่ไม่ได้แต่ง <laughs>
ไปกันเถอะดอน ไปเลี้ยงฉลองความโสดกันดีกว่า ผู้หญิงมีอีกเยอะแยะ เดี๋ยวพี่หาให้ใหม่
เป็นเพราะแม่นั่นแหละที่วางแผนอย่างนี้กันเยอะๆไม่งั้นแค่ที่คงได้นั่งกินนอนกินไปแล้วอะ
ไหนแกบอกว่าถ้าแกแต่งงานแกจะหาเงินให้พี่ใช้ไง สุดท้ายทำพังไม่ได้สักบาทฉันเสียเงินให้แกทำหน้าทำนมเสียเงินไปตั้งเยอะ สุดท้ายหาผัวรวยๆแค่นี้ก็ไม่ได้
นุแกทำอะไรเคที่น้องสาวแกนะ
แม่ก็เหมือนกันแหละไม่ต้องมายุ่ง
สมควรแหละแม่เห็นแก่เงินจะไม่ได้อะไรสักบาท ทำไมเรื่องต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะ
ก็แกนี่แหละไอ้ผีการพนันแกด้วยแกด้วยเอาเรื่องรถ
ผมแม่นั่นแหละ
แกนี่แหละแกนี่แหละแกนี่แหละ
แม่นั่นแหละ
ผมแม่นั่นแหละ
แกนี่แหละแกทั้งสองคน